สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะครูปุ๊กจะมาสอนในเรื่องของการทำ status การขายนะคะไม่ว่าคุณจะทำขายบ้านนะขายที่ดินหรือเป็น agent นะแน่นอนนะเวลามีลูกค้าไม่เยอะมากอะเวลาลูกค้าไม่เยอะมากแล้วกันเนาะการทำ status มันค่อนข้างง่ายถูกไหมคุณมีลูกค้าอยู่สิบรายในสิบรายเนี้ยคุณสามารถเจาะเองได้เลยด้วยตัวคุณเองนะคะง่ายๆโดยการแบ่งแบ่งลูกค้านะอันแรกเลยนะคะการแบ่งลูกค้าที่นะเป็นลูกค้าเริ่มต้นเริ่มต้นคืออาจจะเริ่มถามแบบเริ่มให้ข้อมูล step ต่อไปนะสำหรับลูกคนที่กำลังจะขายบ้านแล้วกันเนาะ step ต่อไปเริ่มเริ่มคุยเรื่องแบบแล้วเริ่มมีการปรับแบบแล้วอันเนี้ยจะเป็น step ต่อไป เนาะ step ถัดมาคือเริ่มเสนอราคาพอลูกค้าเนี่ยเริ่มเสนอราคาแล้ว พอเริ่มเสนอราคาแล้วคุณจะต้องทำไงล่ะคะเริ่มปิดการขายแล้วถูกไหมเริ่มจะต้องไปเจาะเรื่องการปิดการขายแล้วเพราะลูกค้ารู้ราคาแล้วรู้ location แล้วรู้แบบแล้วทีนี้ไอ้สาม step เนี้ยถ้าเกิดสมมติว่านี้คุณมีลูกค้าอยู่สิบคนคุณอาจจะทำแบบง่ายๆคุณดูเองก็ได้ไม่หลุดแน่นอนคุณคุยกับเซลล์คุณคุยเองคุณคุยกับสถาปนิกคุยกับลูกค้าเองแต่ถ้ามีแบบนี้อีกประมาณ ห้าสิบคนมีอีกอย่างนี้ประมาณร้อยคนแน่นอนคุณจะต้องมีคนช่วย ในในในฐานะที่ครูปุ๊กทำเรื่องนี้มาตลอดนะเซลล์คนหนึ่งเนี่ย on hand ลูกค้าอย่างมากนะคะยี่สิบคน on hand ได้ แบบแบบสบายๆเลยนะแล้วยี่สิบคนนี่คือแบบเจาะรายละเอียดด้วยนะประเภทที่แบบเออลูกค้าโทรมาหรือลูกค้า ทักมาทาง Facebook แล้วเงียบหายไปอันนี้เราไม่นับ นะแต่การที่เงียบหายไปนะเดี๋ยวในคอร์สจะบอกว่าลูกค้าเงียบหายไปคุณมีวิธีตามยังไงบ้างมีทั้งยิง ad ตามมีทั้งส่งโปรโมชั่นตามมีทั้ง ทำด้วยวิธีแบบออร์แกนิกตามแบบง่ายๆอันนั้นเดี๋ยวไปอยู่ในคอร์สนะแต่วันนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะคะแล้วก็สมมุติว่าวันนี้คุณเริ่มจับ on hand อะไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อยี่สิบคน เปอร์เซ็นต์การที่เราจะดีลแต่ละคนเนี่ยเพราะฉะนั้นการดีลแต่ละคนเราต้องเริ่มแยก status แล้ว เราจะต้องเริ่มแยก status อย่างที่บอกเริ่มต้นออกแบบ ทำราคาปิดการขายทีนี้กลุ่มที่กำลังจะปิดการขายเนี่ยเราจะจี้ยังไงให้ได้ให้เขาได้ซื้อกับเรานะมันต้องมีวิธีปิดการขายหลายเซลล์หลายคนนะเสนอราคาได้นะออกแบบได้ปิดการขายไม่ได้ บางคนไม่ได้รู้ detail เลยได้เอกสารมาปั๊บไปปิดการขายได้เลยทีนี้คุณอยากได้แบบไหนแน่นอนคุณต้องอยากได้ทั้งสองอย่างถูกต้องไหมคะแต่ทั้งสองอย่างนี้นะเราจะไปดูในคอร์สวิธีการทำยังไงให้คุณได้ลูกค้าแบบนี้มานะคะให้คุณไปปิดการขายได้นะแล้วก็ถ้าสมมติในกรณีที่วันนี้นะคุณ เอ่อกำลังจะเปิดธุรกิจนะ มีครูมีแนะนำการหาลูกค้าใหม่เจาะกลุ่มว่ากลุ่มลูกค้าแบบไหนคุณควรจะโพสต์เรื่องอะไรคุณควรจะทำโปรโมชั่นอะไรคุณควรจะ ลงคำถามมาตรฐานใน Facebook ยังไง อันนี้เป็นโบนัสให้ในคอร์สด้วยนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจมาแล้วนะ แล้วตอนนี้มีลูกค้าค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ต้องการแบ่ง status ด้วยเช่น เซลล์คนนี้จะดูเรื่องอะไรครูปุ๊กเคยแบ่งถึง เซลล์ดูบ้านหลังใหญ่ เซลล์ดูบ้านหลังเล็ก ค่าคอมมิชชั่นหลังใหญ่กับหลังเล็กต่างกันยังไงนะคะ การให้ค่าคอมบ้านสำเร็จรูปกับบ้านก่ออิฐฉาบปูนต่างกันยังไง เพื่อ push ให้เซลล์ของคุณออกไปบุกตลาดออกไปขายแบบไม่ใช่นั่งรอลูกค้าอย่างเดียวแล้วทุกคนบอกว่ารับสร้างบ้านคือเซลล์ in-house นั่งรอลูกค้า แต่ว่าครูปุ๊กไม่ทำแบบนั้น คือการบุกลูกค้าบุกยังไง บุกทั้งการตลาดบุกทั้งทีมขายนะคะ ให้คุณไปปิดลูกค้ามาให้ได้ แต่อย่างน้อยๆเบื้องต้นคุณต้องมี สามสี่ status ที่ที่ครูปุ๊กบอกก่อน แล้วเดี๋ยวในคอร์สเราไปเจอกันนะ ไปเจาะรายละเอียดกันว่า ถ้าเราเจอลูกค้าแบบนี้เราจะปิดยังไง แล้วเราควรจะแยก status ยังไง ในกรณีที่ถ้าคุณอาจจะเป็นบ้านโครงการ เป็น Agent ปล่อยบ้านเช่า หรือคุณอาจจะทำรับสร้างบ้านเหมือนที่ครูทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สนะคะ ทักไปได้นะ สอบถามได้ที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาว สวัสดี สวัสดีค่ะ